พลังประชารัฐยืนยันว่าจะไม่จับมือกับก้าวไกลไม่จับมือกับเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลหลังจากที่สื่อ หลายสื่อออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าพลเอกประวิตรกับทักษิณมีการจับมือกัน ซึ่งผมเคยอธิบายเชิงงานสังเคราะห์ไปแล้วเป็นไปไม่ได้ถ้าเป็นไปได้ก็จะต้องมีคนไม่หนีก็ต้องติดคุกอะนะ ซึ่งตอนนี้ก็คงชัดเจนฮะ คุณไพบูลย์ก็บอกว่าได้หารือกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและออกมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการว่าจะไม่มีการจับมือระหว่างเพื่อไทย กับพลังประชารัฐรวมถึงก้าวไกลแน่นอนนั่นหมายความว่าอย่างไร นั่นหมายความว่าสิ่งที่นักวิเคราะห์ทั้งหลายเขาทำการวิเคราะห์เนี่ยมันไม่เป็นเรื่องจริง นะครับ และสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นการเมืองก็กำลังเข้มข้นมากขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็น เรื่อง ของเงินดิจิทัลฮะของเศรษฐาทวีสินฮะตอนนี้กำลัง go so big ไปกันใหญ่ ที่สำคัญตอนนี้พรรคพลังประชารัฐก็ปฏิเสธที่จะร่วมจับมือ นะครับกับทางเพื่อไทยและก้าวไกลไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ไทยท่านนายกมองอย่างไรบ้างคะ
ไม่ได้มองอ่ะ
นายกได้คุยอะไรกับพลเอกประวิตรไว้บ้างหรือเปล่าคะเลยมีผลหรือเปล่า
ก็คุยเรื่องทั่วไป
ไม่ไม่มีเรื่องคุยเรื่องเตรียมร่วมรัฐบาลหลังเลือกตั้ง
ไม่เคยไม่เคยคุยกัน เรื่องนี้ก็เป็นสิทธิของแต่ละคนแต่ละท่านไปท่านเป็นหัวหน้าพรรค นะผมเองนั้นผมไม่ได้เป็นศัตรูกับใครอยู่แล้วผมต้องการจะทำเพื่อชาติบ้านเมือง
แต่แต่
เพื่อประชาชน
แต่โอกาส
อะไรที่มาดีก็ก็ว่ากันไป อย่ามาพูดว่าแต่แต่ทั้งหมดมันคืออนาคตมันยังไม่เกิดก็อย่าเพิ่งไปเกิดคิดมัน
แต่ อ่า
มองว่าพรรคพลังประชารัฐเล่นบทสองบทสองหน้าปะคะว่าจะหนุนลุงตู่บ้างหนุนก้าวไกลบ้างเนี่ยค่ะ
ไม่ได้มองอ่ะ ไม่ได้มองไม่ได้มองผมไม่ได้มองใครทั้งสิ้น
อืม
ผมมองว่า รัฐบาลจะจะจะทำอะไรให้เพื่อประชาชนให้ได้บ้างทั้งวันนี้และวันหน้านะไม่สร้างภาระไม่
มีความสุขสมหวังตลอดปีใหม่นี้นะแล้วก็ตลอดไปขอให้เลือกพรรคพลังประชารัฐแล้วกันนะครับนะครับเบอร์สามเจ็ดนะ โอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับขอให้โชคดีปีตลอดปีใหม่และตลอดไปครับ
ฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนเดินทางกลับบ้านบ้างคะ
ขอ ประชาชนเมื่อกี้อวยพรแล้วเมื่อกี้อวยพรแล้วให้เขาเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยแล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแล้วก็ มีความสุขตลอดปีใหม่นี้ก็สมหวัง นะครับทุกอย่าง ที่เขาหวังก็ขอให้สำเร็จทุกอย่างครับขอบคุณครับ
ไปอยู่ไหนไปเลยถ้าแกมาตราหนึ่งสอง
ครับแต่จำเป็นอย่างยิ่งครับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพื่อที่จะทำให้สถาบันกษัตริย์เนี่ยนะครับสามารถอยู่ร่วมกันกับ
หาย อยู่ร่วมกันแล้วเราอยู่มาที่อยู่
พี่น้อง ครับ
ที่อยู่มาจากผืนแผ่นดินไทยเนี่ยเพราะพระมหากษัตริย์ที่ได้อยู่จะเป็น
ครับ ครับ ใช่ครับและ
แต่ทำไมสุโขทัยพระมหากษัตริย์ไป
ใช่ครับและด้วยเหตุนี้ครับเพราะว่าเราปกครองในระบอบประชาธิปไตยเราต้องทำให้กฎหมาย
ที่หนึ่งสอง
ที่เคยถูกใช้เป็นเครื่องมือ
หนึ่งสองพระมหากษัตริย์
กลั่นแกล้ง
เราอยู่ได้เพราะพระมหากษัตริย์
นะครับ ครับ
ถ้าขาดพระมหากษัตริย์เมื่อไหร่นะ
ครับ
ประเทศไทยจะลุกเป็นไฟถ้าฝ่ายไหนมีปกครองประเทศฝ่ายนั้น
ครับ ครับ แนวทางของ
ตายฝ่ายฝ่ายชั่วออกไปรบรานแต่ถ้าฝ่ายชั่ว
พรรคก้าวไกลก็คือเราต้องการให้สถาบันกษัตริย์
ขึ้นไปดันถ้าฝ่ายชั่วขึ้นไปปกครองประเทศ
นะครับ สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมีเกียรติ
ถ้าฝ่ายชั่วขึ้นไปปกครองประเทศ
ครับ ครับ
ตายหมดประเทศไทย
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากครับ
ไปเลยมาตราหนึ่งหนึ่งสองพี่น้อง
เราน่าจะมี
ประเทศไทยอยู่ได้เพราะมาตราหนึ่งหนึ่งสองประเทศไทยถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์บ้านเมืองจะลุกเป็นไฟ
จุดยืนเดียวกันตรงที่ว่าครับ ครับ ครับ
รับรอง
ครับเพราะฉะนั้นสถาบันครับ
รับรองบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟ
ครับ เพราะฉะนั้นสถาบันกษัตริย์จะดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ไม่ได้ นี่นี่
นะครับ
ทุกคนพระมหาสู่ได้พระมหากษัตริย์
ครับ
แต่คุณมาเข้าไปในสภาไม่แก้แต่มาตราหนึ่งสองประชาชนช่วยอะไรประชาชนบ้าง
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้ช่วยอะไรประชาชนเลยพระมหากษัตริย์เท่านั้น
ครับผม ครับงั้น
คณะกรรมการการเลือกตั้งฮะก็เรียกให้พรรคการเมืองต่างๆเข้าทำการชี้แจงโดยเฉพาะเพื่อไทย เข้าทำการชี้แจงในกรณีที่มีนโยบาย จะแจกเงินดิจิตอล นะเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทให้เสร็จภายใน หก เดือนตั้งคนอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป นำไปใช้ ปรากฏทีมเศรษฐกิจของเพื่อไทยก็ย้ำชัดว่ากระเป๋าเงินดิจิตอลเหมือน เสมือนเงินบาท ไม่คิด สร้างสกุลใหม่ ท้า ตรวจเช็คทุกธุรกรรม นะฮะ ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เข้าทำการชี้แจงต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งในขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเองบอกว่า ถ้าใครไม่ทำการชี้แจงนะฮะก็มีสิทธิ์ที่จะถูกลงโทษตามกฎหมาย นะทั้งจำและก็ทั้งปรับ นะตามมาตรา เจ็ดสิบสอง นอกจากนี้นะครับที่น่าสนใจก็คือสัญญาว่าจะให้ นะฮะซึ่งอยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งทำการตรวจสอบนะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรในขณะที่ พลังประชารัฐฮะ คุณไพบูลย์นะฮะนิติตะวันก็ออกมายืนยันว่าจะไม่จับมือ นะฮะกับทางเพื่อไทยและไม่จับมือกับก้าวไกล นะฮะก็ทำให้ตอนนี้ การเมืองกำลังเข้มข้นมากขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ก่อนหน้านี้นะฮะ บางคนบอกไม่ผิดไม่ผิดทำได้ทำได้ นะเรื่องเงินดิจิตอลตอนนี้คนก็ออกมาด่าลืมเลย นะมันเป็นหลักการ ทำเงินดิจิตอลขึ้นมาโดยไม่มีทองมาค้ำประกัน แต่ถ้าทำแบบนั้นเนี่ยสภาวะเศรษฐกิจของไทยจะล่มสลาย ไม่ต่างจากเวเนซุเอลาและไม่ต่างจากสหรัฐอเมริกาที่กำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ นะฮะตอนนี้เขาบอกว่าเอาละ เขาก็จะ เป็น กระเป๋าดิจิตอลเหมือนเงินบาท นะเสมือนเงินบาท นะนั่นหมายความว่าเขาก็จะใช้งบประมาณประจำปีมางบประมาณประจำปีก็ไม่เพียงพอที่เอาไปแจกฮะ นะอันนี้เป็นปัญหากกต.จึงสั่งให้ทำการชี้แจง ภายในเจ็ดวัน ถ้าไม่ทำการชี้แจงภายในเจ็ดวันก็จะมีความผิด ทั้งแพ่งและอาญาคือมีความผิดตามกฎหมายเขาก็รีบ ไปทำการชี้แจง นะที่ชี้แจงเศรษฐาก็ออกมาพูดในภายหลังว่าเงินที่ว่าเนี่ยก็จะตัดจากเงินงบประมาณ นะฮะก็ถูไถไว้อ้างแบบนั้นเป็นเงินงบประมาณซึ่งมันทำไม่ได้ แต่สถานการณ์ไม่วิกฤตเพียงพอ นะ ทำให้ สถานการณ์ตอนนี้ต้องยอมรับนะ ว่าคนออกมาด่าลืมเลยทีเดียวนะการด่าลืมลักษณะดังกล่าวมีหลักที่น่าสนใจ เพราะว่าปันไปตามหลักการสังเคราะห์แล้วนะครับเรื่องของเงินดิจิตอลนะถ้าทำขึ้นมา ทำเหมือนบางประเทศที่ทำค่าเงินขึ้นมาลอยๆไม่มีทองมาค้ำประกันเหมือนบิตคอยน์เนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คงจะเห็นนะว่าเงินดิจิตอลหรือ บล็อกเชนทำให้เศรษฐกิจโลกกำลังปั่นป่วนและวุ่นวาย นะบิตคอยน์ที่ระยะแรกราคาขึ้นมาตอนนี้ร่วงระเนระนาด เจ้าของถูกจับ หนีกัน สนั่นหวั่นไหว นะคนที่ถืออยู่ตอนนี้ก็เป็นเศษเงินไปแล้วถูกต้มไป นะ ยกตัวอย่างเช่น Forex สาม ดี เป็นต้น นะครับซึ่งปรากฏว่าก็มีดารานะต้องโดน ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไปด้วย นะครับตอนนี้ปรากฏว่าหลักคิดนี้ก็ถูกนำมาใช้และก็เป็นนโยบายของพรรคการเมือง นะคนที่เขียนรัฐธรรมนูญไว้เขารู้อยู่แล้วว่าพวกนักการเมืองพวกพรรคการเมืองจะใช้ สันดอนแบบนี้ มาหลอกลวงประชาชนว่าจะเอาเงินแจกให้สัญญาว่าจะให้ จึงเขียนระบุอยู่ในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ไว้แล้วนั่นหมายความว่าผมย้ำเป็นรอบที่สอง นะก่อนหน้านั้นบางคนบอกว่าไม่ผิดกกตว่าไม่ผิดผมบอกผิดไปอ่านรัฐธรรมนูญดีๆ นะปรากฏว่าตอนนี้กกตสั่งตรวจสอบ และบอกว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ย นะถ้าไม่ทำการมาพบหรือชี้แจงนะก็จะมีความผิดนะและที่สำคัญก็คือว่าการกระทำของพรรคการเมืองและนักการเมืองเนี่ย ที่สัญญาว่าจะให้มีความผิดนะครับ ผิดแน่นอน นะฮะนั่นก็คงจะเป็นหลักนะที่เห็นว่ากกตเขาก็ตื่นแล้วนะก็ทำงานตรวจสอบแล้วส่วน พลังประชารัฐยืนยันว่าจะไม่จับมือกับก้าวไกลไม่จับมือกับเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลหลังจากที่สื่อ หลายสื่อออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าพลเอกประวิตรกับทักษิณมีการจับมือกัน ซึ่งผมเคยอธิบายเชิงงานสังเคราะห์ไปแล้วเป็นไปไม่ได้ถ้าเป็นไปได้ก็จะต้องมีคนไม่หนีก็ต้องติดคุกอ่ะ นะ ซึ่งตอนนี้ก็คงชัดเจนฮะ คุณไพบูลย์ก็บอกว่าได้หารือกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและออกมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการว่าจะไม่มีการจับมือระหว่างเพื่อไทย กับพลังประชารัฐรวมถึงก้าวไกลแน่นอนนั่นหมายความว่าอย่างไร นั่นหมายความว่าสิ่งที่นักวิเคราะห์ทั้งหลายเขาทำการวิเคราะห์เนี่ยมันไม่เป็นเรื่องจริง นะครับ และสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นการเมืองก็กำลังเข้มข้นมากขึ้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
สุด เด่น คือถิ่นนา เขตคานไทยสุดแนว เราถอย ไปไม่ได้อีกแล้ว พื้นดินสิ้นแนวทะเลกว้างใหญ่
ชาติไทย ในเก่ากาล ถูกเขา รานย่ำใจ เคยเสียน้ำตามากเพียงไหน เสียเนื้อเลือดเท่าไร ชาวไทยจำได้ดี
เราถอยไม่อยู่แสนไกล รวมเผ่าไทยอยู่อย่างเสรี
รักสยามทรงนำโชคดี พื้นดินถิ่นนี้คือแผ่นดินทอง ไม่มี ที่แห่งไหน ให้ไทยไปจับจอง เราถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครองของไทยจงสู้ตาย
เราไทยไม่อยู่แสนไกล รวมเผ่าไทยอยู่อย่างเสรี
พระสยามทรงนำโชคดี พื้นดินถิ่นนี้คือแผ่นดินทอง ไม่มี ที่แห่งไหน ให้ไทย ไปจับจอง เราถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครองของไทยจงสู้ตาย เราถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครองของไทยจงสู้ตาย